สินขอบคุณใครนะขอบคุณคุณพี่เสียนิดเศรษฐาที่มาจากเศรษฐี ขอบคุณทำไมอะขอบคุณที่ทำให้นะ ทำให้อะไรทำให้คนไทยเนี่ย รู้สึกได้ ว่าถ้าเกิดมีดำมันก็ต้องมีขาวถ้าเกิดไม่มีดำเราจะไม่เห็นขาว ถ้าเกิดมีดีมันจะมีไม่ดีถ้าเกิดว่าเห็นคนอื่นดีถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีคนดีมันจะต้องเปรียบถ้าเกิดเราไม่เห็นคนถ้าเกิดเราไม่เห็นคนไม่ดีถ้าเกิดเรา <laughs> กูจะพูดยังไงดีวะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นว่า ถ้าเกิดเราไม่เห็นคนโหลยถ้วยเราก็จะไม่เห็นคนเลิศ ถ้าเกิดเราไม่เห็นคน ไม่ดี เราก็จะไม่รู้ว่าใครดี อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่เห็นคนขี้เหร่เราก็จะไม่รู้ว่าเราสวย ถ้าเกิดไม่เห็นคนขี้เหร่เราก็จะไม่รู้ว่าเราหล่อ ถ้าเกิดเราไม่เห็นว่ามีคนใส่ถุงน่องสีชมพูเราก็จะไม่เห็นว่าลุงตู่นั้นน่ะเลิศมีมารยาท <laughs> มันมีการเปรียบเทียบไงสูเข้าใจบอก ก็ฉะนั้นขอบใจ ขอบคุณกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาที่มาจากเศรษฐี ที่ทำให้ เห็นว่าใครดีใครไม่ดีเห็นว่าใครได้เรื่องใครไม่ได้เรื่องเห็นว่าใครหลวยถ้วยใครไม่หลวยถ้วยเห็นว่าใครเป็นความหวังใครไม่เป็นความหวังเห็นว่าอะไรที่ควรอะไรไม่ควรเห็นผิดเป็นชอบ <laughs> แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้ไอ้พวกด้อมส้มกะโหลกกะลา ไอ้พวกด้อมส้มกะโหลกกะลาหนาทั้งหลายเนี่ยมันได้เห็นชัดเจนได้เห็นชัดเจนว่าแม้แต่พิธามันก็ไม่เข้าท่าเหมือนกัน นั่นก็คือป่านนี้สงครามอิสราเอลเนาะทำไมล่ะถ้าเกิดพิธาเป็นนายกมันจะสง่ามากมันจะเห็นชัดยิ่งกว่าเห็นเศรษฐานั่นแหละ มันจะเห็นอะไรเห็นตัวตลกบนสังคมโลกอีกคนหนึ่งนั่นก็คือเราก็จะมีนี่ไง มีอะไรล่ะเราไม่มีหรอกแอร์บัสหรือมีเครื่องบิน430เครื่องบินอะไรต่างๆไปรับนะบรรดาพวกที่ตกระกำลำบากแรงงานอะไรต่างๆกลับประเทศเราจะเห็นเรือประมง อะไรนะเรือประมงของเรา เรือประมงโลประมงเราก็จะไปตามน่านน้ำเนี่ยออกอันดามันแล้วก็ไปนู่นเลยออกอันดามันผ่านน่านน้ำอินเดียผ่านมหาสมุทรอินเดียแล้วก็เข้าไปผ่านอินเดียผ่านอาหรับปุ๊บเนี่ยแล้วเข้าคลองสุเอซแล้วก็ไปรับมาเลย เข้าคลองสุเอซแล้วก็ไปรับมาเลยก็ไปจอดอยู่ตรงไคโรนะรอรับอยู่แถวนั้นนะแถวอียิปต์อ่ะ จากนั้นชัดหน้าเนี่ยกว่าจะกลับมาถึงบ้านอ่ะ เพราะเรือประมง <laughs> ของใครเรือประมงของยุทธศาสตร์ท่านนายกรัฐมนตรี 29.5 นั่นคือพิธาคีโอ ใครนะพิธาคีโอ ท่านนายกรัฐมนตรีรถแห่ โอ้ยดีนะที่กูไม่ได้ไปแห่ด้วยอ่ะไม่งั้นระเบิดเปิดเปิงระเบิดเปิดเพิง กลัวมากกลัวใจ วันนี้ด้อมส้มก็ได้เห็นศักยภาพของพิธาไม่ได้เห็นว่านายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่ตอนสู้เพื่อคนไทยและช่วยคนไทยที่กลับมาจากวิกฤตซูดานนั้นเนี่ยเลิศ เลิศ ตอนนั้นซูดานมีปัญหาเรื่องสงครามเหมือนกันแล้วคนไทยนักท่องเที่ยวไทยแรงงานไทยอะไรอยู่ซูดานก็มีปรากฏท่านนายกรัฐมนตรีประเทศเรา ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเวลานั้นนั่นคือมีความสัมพันธ์อันดี32 ปีรื้อฟื้นกลับมากับซาอุจากนั้นขอเลยค่ะขอ BMS ของซาอุ ขอให้ไปช่วยดูแลคนไทยเอากลับมา ให้หน่อยขอเขาอย่างนี้เลยค่ะ ขอเขาดื้อๆขอเขาแบบดื้อๆนี่แหละขอเขาแบบไม่อายเลยขอเขาแบบไม่ต้องมีอีโก้ใดๆขอเขาแบบยกมือไหว้ขอแล้วสังเกตลุงตู่ไหมนั่นคือเวลาเจอเจ้าฟ้าชายซาอุเวลาเจอเจ้าฟ้าชายที่ประเทศ อะไรนะ กษัตริย์อะไรนะกษัตริย์อะไรที่กษัตริย์อะไรที่อยู่ประเทศอะไรอะ แถวแถวแถวใกล้ฟิลิปปินส์เนี่ยประเทศอะไรนะ ที่ลูกที่เจ้าฟ้าชายท่านกำบรูไนเวลาท่านเจอกษัตริย์บรูไนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีบรูไนท่านก็จะยกมือไหว้คือเป็นนายกเป็นผู้นำประเทศเท่ากันแต่ว่าสถานภาพของท่านเป็นกษัตริย์ เช่นเดียวกันกับMBS เช่นเดียวกันกับ เจ้าฟ้าชาย ของซาอุ ท่านเป็น ราชนิกุลเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วแม้ว่าท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นสมัยตอนที่อยู่ตอนที่นายกลุงตู่เป็นเนี่ยเขาเป็นรัฐมนตรีนะ เขาเป็นรัฐมนตรียังไม่ได้เป็นนายกตอนนี้เป็นนายกแล้วทีนี้โดยสรุปเลยก็คือว่าท่านก็เป็นกษัตริย์ท่านก็เป็นเชื้อกษัตริย์ดังนั้น เราเป็นผู้นำ ถึงแม้จะเท่ากันแต่เราอ่ะก็ไหว้ Hello Say good morning Say good afternoon นึกออกไหม ก็ไหว้นะคะดังนั้นก็คือว่าแม้ว่าเราจะเป็นผู้นำประเทศเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศเวลาไปเจรจาและก็แม้ว่าราชวงศ์ของประเทศต่างๆเหล่านั้นท่านเป็นเชื้อพระวงศ์แต่ว่าท่านก็เป็นผู้นำประเทศ สถานะผู้นำประเทศเท่ากันแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันคือ เลือดสีน้ำเงินและความเป็นราชนิกุลซึ่งลุงตู่ไม่มีคนอื่นเขาเป็นกษัตริย์เป็นเชื้อกษัตริย์ นะคะเพราะฉะนั้นก็ไหว้ค่ะเพราะฉะนั้น ความนอบน้อมความถ่อมตนไม่ใช่เพียงแค่ว่าไทยแลนด์ดินแดนแห่งความสมายเท่านั้นแต่ว่าความจริตพวกนี้เนี่ยมัน fake กันไม่ได้หรอก ความจริงใจ fake กันไม่ได้ความตรงไปตรงมา fake กันไม่ได้ ความซื่อสัตย์มัน fake กันไม่ได้ ความต่างๆ fake กันถ้า fake เนี่ยนะ ไม่สามารถไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์ ระดับนี้กลับคืนมา32 ปีในรอบหรอก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็นะคะต้องกราบพระบาท นะคะราชวงศ์ที่ซาอุมากๆผู้นำซาอุที่ท่านจะช่วยคนไทยและตอนซูดานเนี่ยนายกประยุทธ์นี่โอ้โหใช้ทุกวิธีค่ะไม่ใช่ใช้ทักษะทางการทูตเท่านั้นแต่ใช้ความสัมพันธ์ ระดับประเทศไม่ใช่ความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างพลเอกประยุทธ์กับผู้นำระดับนั้นเนี่ยเราจะไปพูดบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่ได้ มีผู้นำบางคนขี้โม้ผู้นำส่วนตัวกับนักธุรกิจชาวอินเดียผู้นำส่วนตัวกับที่ประเทศจีนผู้นำส่วนตัวหา ส่วนตัวหาพระแสงอะไรล่ะ ส่วนตัวตอนไหน ฮะเราเป็น CEO ขายหมู่บ้านมาเราไปส่วนตัวตอนไหนกับผู้นำระดับพวกนั้นส่วนตัวอะไรและส่วนตัวประเภทอย่างนั้นมันจะไปช่วยได้แค่ไหนมันแค่กระพีกระพีหางอึง เราจะไปโม้ทำไม แต่นายกประยุทธ์เขาใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวระดับประเทศระดับประเทศก็คือแปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ซาอุกับราชวงศ์ไทยความสัมพันธ์ระหว่างการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ไทยกับราชวงศ์ซาอุและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซาอุกับประเทศไทยความสัมพันธ์ระหว่างทางการทูตและความสัมพันธ์ระดับประเทศไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กตู่อย่าไปพูดนะความสัมพันธ์ระหว่างอดีตนายกบิ๊กตู่กับความสัมพันธ์ระหว่าง มกุฎราชกุมารซาอุเราพูดอย่างนั้นไม่ได้นะแต่เขาใช้ความสัมพันธ์ระดับประเทศความสัมพันธ์ส่วนตัวก็คือส่วน นอกรอบความสัมพันธ์นอกรอบ ที่ไม่ใช่เป็นทางการไม่ใช่ทางการทูตแต่ความสัมพันธ์นอกรอบที่สามารถเจรจาและคุยได้แต่ใช้ความเป็นประเทศ นึกออกใช่ไหม